สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับถ่ายทอดสด ทางช่อง JKN18 นะครับ เวลาประมาณ 18:15 น.เป็นต้นไป วันนี้วันพุธที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2566 นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำอยู่ตลอดเลยนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ @PK24 เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับผมแปะลิงก์ ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 093 005 0480 093 005 0480 ผมพร้อมให้คำแนะนำนะครับ @PK24 สิ่งดีที่ผมอยากให้พี่น้องเข้าไปสัมผัสกันนะครับ ราคาเด็ดเปิดมาห่างแค่กิกเดียวนะครับที่อื่นมีกิกครึ่ง2กิก ที่นี่เปิดมาห่างกันแค่กิกเดียวเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วัน แล้วก็มีราคาสดๆจากขอบเวที ส่งให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เลยแนะนำแฟนคลับเข้าไปสัมผัสกันนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน ต่อไปมาดูมารักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นแสนไกลน้อยศูนย์เยาวชนคลองเตยเจอกับเดชอนันต์ส.เวียงสานะครับคู่นี้ใกล้เคียงกัน หนักแรงอยู่ที่เดชอนันต์นะครับ บูสู้ดีทรหดเช่นเดียวกันครับแสนไกลน้อย แต่ผมก็ยังชอบไปที่ความมั่นคงความหนักแรงของเดชอนันต์บอเวียงสะ เปิดหัวมาทำทุนครับชอบไปที่เดชอนันต์นะครับ คู่ที่สองห่วงเชื่อมเงาะบางกะปินะครับ พบกับทางด้านยอดศิลาชอโชคศักดิ์ศรี ห่วงเชื่อมนี่เข่าในแข็งแกร่งหนักแรงซ้อมสอสมหมายครับ ยอดศิลาก็หนักแรงเช่นเดียวกันแต่ว่า ห่วงเชื่อมในมวยสร้างเข่าในเหนียวหนึบเดินจับเดินตีมีลุ้นตลอดวันนี้ดีกว่าเยอะนะครับลุ้นน้ำน็อกได้ด้วย ผมชอบไปที่ห่วงเชื่อมเงาะบางกะปิเป็นทีเด็ดในรายการเลยนะครับ คู่ที่สอง แสนฤทธิ์สิงห์มาวินเจอกับก้องพิชิตแดนซินจูรี่หนักแรงเจอหนักแรง เข่าในเหนียวหนึบทั้งด้วยกันทั้งคู่นะครับหน้าเสือดี แต่ผมก็ยังชอบไปที่แสนฤทธิ์สิงห์มาวินคู่นี้ใกล้เคียงกัน เล่นแล้วลืมออกตัวบางทุนนะครับ คู่เอกของรายการช่วงแรกนี้ก็จะเป็นขาวผ่องศักดิ์ภิญโญเจอกับเพชรโชคชัย BS มวยไทยยิมนะครับขาวผ่องสูงยาวเข่าแหลมร่างกายดีฟอร์มสด วันนี้ดีกว่าครบวงจรนะครับน่าจะลุ้นได้ถึงน็อก คู่นี้ให้เป็นทีเด็ดในรายการอีกตัวครับขาวผ่องศักดิ์ภิญโญ คู่ชกลุ้นกันดูนะครับว่าจะ รอดอันสามหรือไม่นะครับวันนี้ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นชอบไปที่เดชอนันต์บอเวียงสะ คู่ที่สองจัดหนักๆไปที่ห่วงเชื่อมเงาะบางกะปิ เข่าในแข็งแกร่งเดินจับเดินตีมวยสร้างของทีมงานซอสมัยนะครับ คู่ที่3ชอบไปที่แสนฤทธิ์สิงห์มาวินหน้าเสือดีกว่า แข็งแกร่งใกล้เคียงกันวันนี้น่าจะเบียดผ่านเข้าไปท้ายๆ คู่เอกของรายการวันนี้ขาวผ่องศักดิ์ภิญโญดีกว่าครบวงจรวันนี้ลุ้นได้ถึงนับถึงน็อกคู่ชกไม่น่ารอดอัน3ผมมองว่ามีนับมีน็อก 99.99% เลยนะครับขาวผ่องศักดิ์ภิญโญ ท้ายนี้ก็กลับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ